สวัสดีค่ะ ลูกๆหลานๆที่นาฮักของคุณยายวาสนาเมิดทุกครูทุกคนค่ะมื้อนี้เขามาซื้อของจ้า มาเดินห้างเอ่อร้านขายทรงจ้า เดี๋ยวเอาอันนี้ไป เอาไปลองดูโอเลี้ยงกับโกปีโอเลี้ยงนี่ค่ะ นี่ค่ะ กินแล้วสดชื่นจ้า กินแล้วสดชื่น เต้นดงๆเลยค่ะ นอนไม่หลับเลยค่ะ ถ้ากินหกโมงแรกนี่ขาสั้นขึ้นฟ้าเลยค่ะ <laughs> คือนอนจังได้กับว่าหลับเลยค่ะ <laughs> คุณยายมาซื้อของกินของใส่จ้าแต่พัดมาหอดยังพันได้เข้าตลาดเป็นเรื่องเป็นเล่าวซื้อของกินของใส่เลยค่ะลูกๆค่ะ อันนี้ก็เป็น อ่าในบางอันนั้นอ่าหมัก บ้านเฮาเขาเอิ้นน้ำหมักพิล่านี่ค่ะ ของแม่มาลีนี่จ้ะ
อืม
น้ำหมักพิลานะคะลูกๆค่ะ
น้ำเกลือ
นี่เข้าไปมุมวิตามิน
น้ำ
โอ้ยรถแม่
<laughs>
โอ้ยรถแม่ย่ายแม่ลูก โอ้ยอีตากล้องกับหัวขวนแต่อีแม่ รถอีแม่อยู่กับบ่ไป มันเก่าบางแน่บางแน่ บางแน่ โอ้ย โอ้ยมันสิได้แกล้งสิละไปสั่นไป รถมันบ่ไป
มันหนัก
เออ รถมันบ่ไปบ่แม่นรถมันหนักรถมันเก่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถกะเก่าคนกะแก่ลูกๆเอ้ย
เออนะ
ค่ะ